หมู่บ้านกระสุนตกในการอภิปรายครั้งนี้นอกจากนายเศรษฐาในฐานะผู้นำเสนอร่างกฎหมายงบประมาณแล้วอาจรวมไปถึงนายทักษิณชินวัตรถูกเพ่งเล็งถึงความชัดเจนรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจเกินหนึ่งร้อยยี่สิบวัน ข่าวลึกปมลับกลับมาพบกับคุณผู้ชมวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง ศึกอภิปรายงบปี หกเจ็ด เพื่อไทยกางปีกพิทักษ์นายใหญ่ชั้น สิบสี่ สถานการณ์ทางการเมืองไทยในเวลานี้ไม่มีเรื่องไหนร้อนแรงและกำลังเป็นที่จับตามองเท่ากับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรที่จะมีวาระการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวาระรับหลักการระหว่างวันที่ สาม ถึง ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ความสำคัญและไฮไลท์ของการประชุมสภาในครั้งนี้อาจไม่ได้อยู่ที่ผลการออกเสียงลงคะแนนของที่ประชุมสภา หลังจากที่ผ่านมาบรรดาแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลประกาศยืนยันชัดเจนว่าการโหวตในเรื่องนี้จะไม่มีการแตกแถวอย่างแน่นอน เพราะหากพรรคร่วมรัฐบาลไม่สามัคคีกันจนส่งผลให้กฎหมายงบประมาณไม่ผ่านสภาขึ้นมานายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีคลังคงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากการยุบสภาเพื่อแสดงความรับผิดชอบทางการเมือง ดังนั้นสปอตไลท์ที่จะฉายแสงมาที่การประชุมสภาจึงอยู่ที่เนื้อหาในการอภิปรายของฝ่ายค้านและการตอบชี้แจงของฝ่ายรัฐบาล หรืออาจรวมไปถึงการแสดงบทบาทเป็นองครักษ์พิทักษ์นายกของบรรดาสสพรรคเพื่อไทย มองไปที่ความพร้อมของฝ่ายพรรคเพื่อไทยแน่นอนว่าบรรดาสสของพรรคต่างประเมินและมีความเห็นตรงกันหมู่บ้านกระสุนตกในการอภิปรายครั้งนี้นอกจากนายเศรษฐาในฐานะผู้นำเสนอร่างกฎหมายงบประมาณแล้วอาจรวมไปถึงนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีด้วยเช่นกัน เนื่องจากกำลังถูกเพ่งเล็งถึงความชัดเจนเกี่ยวกับการได้รับสิทธิ์รักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ วันทำให้เริ่มได้เห็นอาการบางอย่างออกมาจากสสของพรรคเพื่อไทยผ่านสื่อมวลชนด้วยการย้ำว่าการประชุมสภาครั้งนี้มีวาระคือการพิจารณางบประมาณไม่ใช่การอภิปรายไม่ไว้วางใจ สัญญาณที่ส่งผ่านมาจากเหล่าสสของพรรคเพื่อไทย ส่งผลให้แรงกดดันส่วนหนึ่งจึงไปอยู่ที่นายวันมูฮัมหมัดนอมัทาประธานสภาจากพรรคประชาชาติและนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานรองประธานสภาคนที่สองของพรรคเพื่อไทย ในฐานะที่จะต้องสวมหมวกสองใบในเวลาเดียวกัน ทั้งการทำหน้าที่ควบคุมการประชุมที่ต้องรักษาความสมดุลทั้งหลักการความเป็นกลางในการทำหน้าที่บนบัลลังก์และประโยชน์ของพรรคการเมืองที่ตัวเองสังกัด เพราะต้องไม่ลืมว่าท่ามกลางกระแสข่าวเกี่ยวกับการเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีที่อาจเกิดขึ้นภายหลังวุฒิสภาชุดปัจจุบันหมดวาระลงในเดือนพฤษภาคมนั้นก็แอบซ่อนไปด้วยความเคลื่อนไหวเรื่องการสลับสับเปลี่ยนเก้าอี้ผู้บริหารฝ่ายนิติบัญญัติไม่แพ้กัน มากันที่ความพร้อมของฝ่ายค้านที่นำโดยพรรคก้าวไกลแน่นอนว่าพรรคก้าวไกลณเวลานี้ไม่ได้มีแค่สถานะเป็นหนึ่งในพรรคร่วมฝ่ายค้านเหมือนในอดีตแต่ปัจจุบันเป็นแกนนำพรรคฝ่ายค้านและมีผู้นำฝ่ายค้านในสภาอย่างเป็นทางการแล้ว จึงทำให้จังหวะก้าวในครั้งนี้ของพรรคก้าวไกลมีความสำคัญไม่แพ้กับรัฐบาล พรรคก้าวไกลได้เวลาในการอภิปรายครั้งนี้ถึง แปดร้อยสามสิบ นาทีคิดเป็นเวลามากกว่า สิบสาม ชั่วโมงแสดงให้เห็นว่าพรรคก้าวไกลให้ความสำคัญเรื่องงบประมาณพอสมควรเป็นการแสดงให้เห็นว่าเรื่องเศรษฐกิจและปากท้องของประชาชนก็เป็นวาระและภารกิจสำคัญของพรรคก้าวไกลเช่นกันโดยไม่ได้หมกมุ่นอยู่กับเรื่องมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ของประมวลกฎหมายอาญาเหมือนกับที่หลายฝ่ายกล่าวหา การอภิปรายของสสพรรคก้าวไกลจะมีทั้งสิ้น สามสิบสาม คน แบ่งออกเป็น สาม เรื่องหลัก ประกอบด้วย หนึ่ง การเมือง นำการอภิปรายโดยนายชัยธวัฒน์ตุลาธน ผู้นำฝ่ายค้านและหัวหน้าพรรค สอง เศรษฐกิจ นำโดยนางสาวสิริกัญญาตันสกุล สสบัญชีรายชื่อ และ สาม สังคมและการศึกษา นำโดยนายวิโรจน์ลักขณาอดิศร นายพริศวัชรศิลป์ สสบัญชีรายชื่อ นอกจากนี้ยังต้องจับตาไปที่การอภิปรายของนายรังสิมันต์โรม สสบัญชีรายชื่ออีกหนึ่งคนด้วย เพราะอาจมีไม้เด็ดในการเปิดโปงการทำงานฝ่ายความมั่นคง มองในภาพรวมในการเตรียมพร้อมของพรรคก้าวไกล อาจไม่ได้พุ่งเป้าไปที่การล้มกฎหมายงบประมาณเป็นหลัก เพราะต่อให้ล้มได้จริงๆ พรรคก้าวไกลก็อาจไม่ได้แต้มในทางการเมืองเพิ่มขึ้นเท่าใดนัก แต่กลับจะกลายเป็นเป้าโจมตีมากกว่า โทษฐานที่ทำให้กระบวนการในทางเศรษฐกิจของประเทศต้องชะงักลง พรรคก้าวไกลอาจมองว่ากระบวนการในขั้นตอนของคณะกรรมาธิการวิสามัญน่าจะเป็นประโยชน์ต่อพรรคก้าวไกลมากกว่า ดังนั้นเป้าประสงค์ของพรรคก้าวไกลในครั้งนี้จึงอยู่ที่การพยายามเปิดแผลรัฐบาลให้กว้างออกไปเรื่อยๆเพื่อบั่นทอนความชอบธรรมในระยะยาวเพราะอีกไม่นานการอภิปรายไม่ไว้วางใจกำลังจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ ถึงที่สุดแล้วหากมองว่าการอภิปรายงบประมาณครั้งนี้คือการซ้อมมือสำหรับการอภิปรายไม่ไว้วางใจในอนาคตก็คงไม่ผิดนัก ข่าวลึกปมลับจะกลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกครั้งทาง Facebook YouTube News one Website เอ็ม จี อาร์ และ Sondhi App วันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ